อย่าลงโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ อย่าไม่ลบคลิปไม่ตัดคลิปไม่เบอร์หน้านะ ไปรวยๆเป็นไรมา
แน่น
นั่งเลยสบายสบาย
หนักเนื้อหนักตัวค่ะ
เนี่ยอาจารย์
หนักเนื้อหนักตัวแล้วก็ปวดหัว ไม่มีแรงค่ะ
หนักเนื้อหนักตัวปวดหัว พี่เล็กทำพี่
ทำแล้วค่ะ
เนี่ยรถพี่จอดอยู่ข้างหน้านี่เห็นไหมเนี่ยพี่ชี้อยู่รถพี่อยู่นี่ฟอร์จูเนอร์
หัวมา คืบเข้าไป เอาพลังมา ขออนุญาตเอาเท้าออกก่อน
ไปชนเขา
อืม
โคมไปเลย ปัดไหม
อืมอืม
งงอ่ะ คนมามุงดูเต็มเลยอ่ะ
ปัดนิดเดียวเองนะน่ะ
เป็นอะไรมา
นิดเดียวไง
อืม
คิดว่าเป็นไร
หนู หนูหนักตัวค่ะแล้วก็ปวดหัว
นิดเดียวเอง
ฮะ
โชคดีไป
หนักตัวแล้วก็ปวดหัวค่ะ
พระคุ้มครอง
พระคุ้มครองเห็นไหมอาจารย์
แล้วก็ไม่มีแรง
ตัวปวดหัว
เขาบอกโอมมารับบุญตรงนี้เต็มๆอ่ะ
อืม
อาจารย์อ้อ
พระคุ้มครองพระคุ้มครอง
โอเคน้ำตรงนี้สัก3 ขวด
มันเป็นเรื่องที่แปลกยังไงมันก็ต้องมี
ตัวปวดหัว
อันนี้มันก็ต้องถากไปบ้าง
ท่านปัดให้ไปอยู่ตรงนั้น
ปัดไกลเลยอะ
ท่านปัดให้อยู่ตรงนู้นเลยไง
งูสิ พญานาคสององค์อ่ะสิงอยู่น่ะไปทำบุญให้ท่านนะ ไปทำชำระหนี้สงฆ์อ่ะที่วัดนะอุทิศให้กับพญานาคทำให้เขาบ่อยๆเนาะ
พี่ต่อไปเลยค่ะพี่ต่อเลย ต่อ
เดินดูโล่งไหม
พี่ไปต่อตรงนู้นเลยค่ะไปต่อข้างหลังนะ ต่อไปตรงนั้น
เป็นไง
ยังแน่นหน้าอกอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ทำบุญ ทำบุญให้เขาหน่อย
พี่นั่งไฟ
โล่งขึ้นไหม
ค่อยชั่วขึ้น
ให้ช่วยก็ดีแล้ว ทำบุญให้นะพญานาคสองท่านสิงอยู่ในตัวเราอ่ะ เข้าใจไหม
พญานาคเหรอคะ
ทำบุญชำระหนี้สงฆ์อุทิศพญานาคทั้งสองท่านนะ
เขามีชื่อบ้างคะ
ไม่มีชื่อหรอกพญานาคที่สิงอยู่ในตัวเราอ่ะบอกแค่นั้นพอแล้ว
รู้ชื่อใช่ไหม
อ่ะพามานะเบาหน่อยก็ดีแล้ว ค่อยๆไปทำจนกว่าเขาจะหายโกรธเรา เอ้าเจ้ากรรมนายเวรเราไง เจ้ากรรมนายเวร ทำให้เขาจนกว่า